รับบทเป็นเจ้าทวน ทหารเอกของกฤษดามหาราช ท่านผู้ชมครับพบกับพระเอกผู้นำทีมงานครับน้องบูมอดิเทพวราวุธสุดที่รักน้องบูมรับบทเป็นหัวหมู่ฝันวราวุธรับบทเป็นเสมอใจราช ติดตามไปด้วยดาวตลกยาวเก้ายอดครั้งแรกครับที่ยาวเก้ายอดเดินทางมาที่ วัดร่างบางปะกงแห่งนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
อาจจะเล่นไม่ฮาแต่ผมมั่นใจว่าผมเป็นตลกที่หน้าตาดีที่สุด
ปกป้องปัตตภี สี สุพรรณ รับใช้ ราชัน มุชง หัวหมู่ควัน เรามัน คง กษัตริย์สูงส่ง รักษา
อีกหนึ่งนักรบไม่เคยประจบละเลอผมชื่อ เสมอใจลาด
ขอบคุณครับ
นักรบ
ขอบคุณครับ
สุดขั้ว ไม่กลัวหัวขาดเรื่องรับ ใช้ชาติไม่ช้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
โต ระมี ชื่อนี้สมัย ทหาร
ขอบคุณ
เหล่านายรุ่นหนุ่ม ฝึกซ้อมวิชา มาประชุม เราคือหนึ่ง ในกลุ่ม
ขอบคุณ
ผู้กล้า
ทำตามหน้าที่เรานี่ชื่อทวนนิสัยเลล้วนใจร้อนนะฝีมือเงียบนิ่งของจริงแน่นอนใคร คิดบอกก่อนแล้วไม่กล้า
เรื่องร้องก็เด่นนะ เรื่องเล่นก็ดี อีกสัก5 นาทีฝนตก
เฮ้ย ไม่ตก
ก็กูปากอย่างเงี้ย ถึงได้100 เดียว
เพื่อนรักอยู่ร่วมกันลบ ไม่เคยจะหลบหลี เกิดศึกเราพร้อม ยอมพี่ ไม่คิดจะหนี หลบหน้า เรามีกษัตริย์ ที่สุดวิเศษทั่วทั้งประเทศ สถาน
มหาดเล็กแกะก็นำความ มาบอกกับทหารทุกคน
ทุกคนโปรดทราบบัดนี้องค์กฤษดามหาราชเสด็จแล้ว
พระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ครับพระเอกยอดกตัญญูฟ้ารุ่งยอดรักรับบทเป็นกฤษดามหาราช ติดตามชมการแสดงจากในท้องเรื่องกฤษดามหาราชจากทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่ง รับใช้สายตาผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจ มอบให้กับดาวตลกหน้าตายนะฮะ ประกาศิตกฤษดาลงคืนนี้ชม กันให้สนุกสนานนะครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พรุ่งนี้สุดยอดริเกดังศรรามน้ำเพชรนะครับ มารับใช้ผู้ชมที่เคารพรักคืนวันที่ 26 นางเอกเสียงหวานครับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่วันที่ 27 สองคณะยิ่งใหญ่นะครับนครอาทิตย์ลูกบ้านโป่งนะครับรวมทีมกับโทนไทยบางระจัน
ผู้สืบทักษะ บูรพกษัตริย์ฉลอง ของราชบุรี มีทหารมา ผู้บารมี ส่งเสริม
รับรางวัลด้วยครับ
ส สี หันป่า ชื่อเสียงโด่งดังแต่ครั้งอดีต
ขอบพระคุณคุณแม่หยัดคุณแม่เพย
ตัวเรา
นะครับคุณแม่ควร
องกลิ่น สดา
ขอบพระคุณพี่สาวที่ใจดีนะครับ
ขอบคุณครับ
รางวัลน้ำใจมอบให้ น้องแบบฟ้ารุ่ง
ขอบคุณครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากทานทุกคน ที่ต่างมาขึ้นเฝ้ากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ด้วยบัดเวลานี้ ที่แผ่นดินศรีสุพรรณภูมิเจริญและรุ่งเรืองได้ ใช่ว่าจะมีข้าองค์กฤษดาเป็นผู้ปกครอง แต่ยังมีพวกเจ้า ที่คอยรบเคียงบ่าเคียงไหล คอยทำศึกทำสงครามศึกเหนือเสือใต้ไม่เคยหวั่น เราอยากจะถาม ทุกคน คำขวัญประจำใจ จำกันได้หรือไม่
จำได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้ขวัญ มึงรักกูหรือเปล่าวะ
รักพระเจ้าค่ะ
รักกูเสมอไหน
เสมอเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไม่ว่ากูอยากได้อะไร
พระองค์จะหามาให้
แม้แต่ชีวิต
ก็สละเพื่อฝ่าบาทได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้เหมอ
พะยะค่ะ
มึงรักกูเสมอไหน
เสมอเกล้าพะยะค่ะ
ไอ้ไหม
พระเจ้าค่ะ
มึงรักกูเสมอไหน
เสมอเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไอ้ทวน
พะยะค่ะ
มึงรักกูเสมอไหน
เสมอเก้าพะยะค่ะ
ไอ้ยาว
พะยะค่ะ
มึงรักกูหรือเปล่าวะ
ไม่รักอะ
อ้าวทำไมมึงถึงไม่รักกูล่ะ
รักไม่ทันน่ะได้มาก็ส่ง
รับรางวัลนะครับรับรางวัลด้วย ขออภัยนะครับวันนี้อาจจะเสื่องๆพอหน่อยแล้วนะครับยาวก้าวยอดเพราะเมียบวชไปแล้วนะครับ ผัวนะครับผัวบวชนะขออภัย
แล้วผัวบวชก็ใจฝ่อแล้วมาเล่นงานไม่ได้ตังค์ด้วยฝ่อใหญ่เลย
เนี่ยเราแสดงน้ำใจให้เขาเห็นว่าเราก็มีน้ำใจกับเขา
ก็รถกูเติมน้ำมันแล้วไม่ได้เติมน้ำใจอ่ะ
แม่
เขาบอกให้มาช่วยพ่อแก่กูถามนะน้ำมันรถกูหมดพ่อแก่ช่วยกูยูไหมเนี่ย
มึง นะ
ปากไม่ดีนะมึง
เราได้บุญเราได้บุญเราจะได้เยอะยิ่งกว่านี้อีก
จ้าจ้าจ้า
มึงรักกูหรือเปล่า
ไม่รักอ่ะ
ทำไมมึงถึงไม่รักกู
ได้มาก็ส่งให้แม่หมดรักไม่ทันสักที
มึงหมายถึงอะไร
รักสตังเนี่ย
ไอ้บ้าในที่เนี้ยรักคือรักรอเรือไม่ใช่รักรอลิง
เฮ้ย
แล้วก็ไม่บอกแล้วว่ารักรอเรือหรือรักรอริงอ่ะ
รอลิงจะกระดกลิ้นทำไม
ริงนั่งอยู่ในเรือ
ตลกแล้วนะเอาใหญ่แล้วนะมึงเนี่ย
ใหญ่นักก็ไม่เอาเล็กๆมั่ง
ในบัดเวลานี้มีทหารม้าเร็วส่งข่าวมาบอกว่าทั้งสองแผ่นดินนครชัยบุรีและสิริธรรมนคร คิดรวมตัวข้อต่อกร ยกกองทัพมาคิดปลดแอกออกจากบ่าพวกเราอย่าได้ช้าอยู่เลยจัดเตรียมไพร่พลยกพยุหะแสนยากรออกสู่สมรภูมิรบกูกฤษดาจะเป็นจอมจตุรงค์นำทัพไปในครั้งนี้
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะรับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ยกกองทัพไปปราบสองแผ่นดิน ที่รวมตัวกันมาเพื่อจะปลดแอกออกจากบ่า
เราน้ำคำนับรับคำแน่จะไม่ ยอมแพ้เป็นผี อีกทั้งฝีมือนาที มี เราจะไม่หนี หลบหน้า เมื่อพระประสงค์ พระองค์ท่านสั่งรีบออกจากวังโดยไว จะรีบขยับ นำทัพใหญ่ เราคือสมัยทัพมา
ประเทศเป็นบ้านฐานเป็นร่วงพวกเรา ไม่กลัวเราร้าย ต่อต้านศัตรูสู้มันที่ตายไม่เคยหวั่นไหว เพราะว่า
เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ
น้องคำนับ เราทัพหน้า เคลื่อนพระหล โยธาประทับ ใคร จะแน่แพ้ชนะ
รับรางวัลเลยครับรับรางวัลด้วย
ไม่ลดละ ตามล่า
เริ่มร้อน กันมาอีกแล้ว ผมว่าไม่แค้วเดี๋ยวก็ตกเฮ้ย
เฮ้ย
วนเวียนอยู่กับฝนเนี่ยมึงเนี่ย
เย็นดี
เหรอ
ครับ
มึงดูรุ่นดาวเต็มท้องฟ้าเลย ไปตกที่โลกบ้านมึงนู่น
อุ้ยเดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อน
สั่งให้ขยับ ยกทัพใหญ่ พระจะไป ปราบปรามกูสั่งว่าอย่าง ยังงามยามต้องก่อสงคราม เข่นฆ่า เรื่องการต่อสู้กู ทำทองจะปราบทั้งสอง ราชา